นี่คือกระจกกันรอย iFilm รุ่น 3X Strong แข็งแกร่งกว่ากระจกกันรอยทั่วไปถึง 3 เท่าทำมาสำหรับ iPhone ทุกรุ่นโดยเฉพาะกันตกได้สูงถึง 1.5 เมตร กันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดี ติดตั้งง่ายไม่ทิ้งคราบกาว ติดแล้วภาพคมชัด ทัชสกรีนลื่นไหล ราคาสบายกระเป๋า
เกิดเป็นนักรีวิวต้องรีวิวได้ทุกอย่าง
สวัสดีครับคุณผู้ชมผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับวันนี้ผมอยู่กับฟิล์มกระจกกันรอยยี่ห้อ iFilm ครับนี่คือแบรนด์น้องใหม่นะครับก่อตั้งมาเมื่อปี 2020 แล้วเป็นแบรนด์สำหรับคนรุ่นใหม่ด้วยเพราะว่าเขาสร้างสรรค์ฟิล์มกระจกกันรอยขึ้นมาเนี่ยนะครับโดยการใช้วัสดุเกรดพรีเมียมเน้นคุณภาพสูงแต่มาในราคาที่ย่อมเยาและราคาประหยัดมากๆแบรนด์ iFilm นี้นะครับมีผลิตภัณฑ์หลากหลายมากๆเลยนะครับมีทั้งกระจกกันรอยมีทั้งฟิล์มกันมองกันเผือกมีทั้งฟิล์ม hydrogel นะครับฟิล์มกันรอยด้านข้างเครื่องก็มีด้วยหรือว่ากระจกป้องกันเลนส์กล้องเขาก็มีด้วยเช่นกันตัวนั้นผมเคยรีวิวไปแล้วแล้วขายดิบขายดีมากๆนะครับคนชอบใช้มากๆเลยวันนี้ครับเราจะมารีวิวกระจกกันรอยรุ่นใหม่ล่าสุดของ iFilm นะครับสำหรับคนที่ต้องการกระจกกันรอยหน้าจอบนโทรศัพท์มือถือของคุณที่มีความแข็งแรงทนทานเป็นพิเศษกันตกกันกระแทกกันรอยขีดข่วนนี่คือกระจกกันรอย iFilm รุ่น 3X Strong เขาว่ากันว่าสีแดงแรง 3 เท่าใช่ไหมตัวนี้ไม่ต้องมีสีแดงก็แข็งแกร่งได้ถึง 3 เท่าโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับแล้วทำมาเนี่ยเพื่อ iPhone โดยเฉพาะเขามีให้สำหรับ iPhone ทุกรุ่นเลยไล่มาตั้งแต่ iPhone 10 นะครับ 11 12 13 14 15 16 แต่ละรุ่นจะมีรุ่นเล็กรุ่นย่อยรุ่นมินิรุ่น plus รุ่น Pro รุ่น Pro Max มีให้ครบยกเว้นแค่ iPhone SE ที่ไม่มีแต่ iPhone ตัวประหยัดล่าสุด iPhone 16e มีนะครับเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันครับว่ากระจกกันรอยของ iFilm ตัวนี้นะครับจะแข็งแกร่ง 3 เท่าจริงหรือไม่ มาดูกัน เรามาดูรายละเอียดใกล้ๆกับกระจกกันรอย iFilm รุ่น 3X Strong กันครับเดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดู
Okay.
นี่ เขาจะมาเป็นถาดแบบนี้เลยนะครับดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับในกล่องเนี่ยก็จะมีตัวชุดทำความสะอาดหน้าจอตอนที่เราติดตั้งมาให้นะครับแล้วก็ให้ฟิล์มแปะด้านหลังเครื่องมาด้วยนะนี่นะฮะอ่ะเรามาดูกันครับนี่คือตัวกระจก iFilm รุ่น 3X Strong ครับโอ้โหคุณผู้ชมแค่แกะออกมาแล้วถืออยู่ในมือนะครับผมก็รู้สึกได้แล้วว่านี่คือกระจกกันรอยหน้าจอที่มีความแข็งแกร่งมากๆคือถือแล้วมันมีน้ำหนักนิดๆนะฮะแล้วมันดูแกร่งมากๆมันดูแน่นปึกมากๆเลยผมต้องขอดูข้อมูลนิดนึงนะว่ากระจกตัวนี้เนี่ยมีความหนาเท่าไหร่ คือโดยทั่วไปเนี่ยกระจกกันรอยนะครับผู้ผลิตอื่นๆเนี่ยเขาก็จะเน้นผลิตออกมาให้ตัวกระจกมีความบางเพื่ออะไรเพื่อให้คุณรู้สึกว่าใส่ลงไปแล้วเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยทำให้ใช้งานง่ายอะไรเงี้ยแต่ในความบางของมันก็ต้องแลกมาด้วยความแข็งแกร่งที่มีไม่มากพอแต่สำหรับ iFilm รุ่น 3X Strong ตัวนี้นะครับเขาทำออกมาเพื่อเน้นเรื่องความแข็งแรงสำหรับคนที่ต้องการกระจกกันรอยที่แข็งแรงจริงๆเพราะฉะนั้นความหนาเขาจะมีมากกว่าครับบางคนเนี่ยรีวิวมานะบอกว่าบางเพียง 0.5 จริงๆถ้าใครพูดว่าบางเพียง 0.5 นะแสดงว่าคุณเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่ากระจกกันรอยทั่วๆไปเนี่ยมันบางแค่ไหนตัวนี้ต้องใช้คำว่าหนากว่าครับถึง 0.5 มิลลิเมตรแต่หนาแล้วแข็งแรงกว่านะใครต้องการความแข็งแรงต้องตัวนี้เลยเพราะว่าตัวนี้เขาทำมาแข็งแรงแน่ๆแล้วดีไซน์ของเขาเนี่ยนะฮะตอนขอบด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นขอบแบบขอบโค้ง 3D แล้วทำออกมาเป็นสีดำซึ่งมันจะทำให้เรียบเนียนไปกับกระจกหน้าจอของ iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับเรียกว่าขอบเต็มโค้งลงขอบนะฮะหน้าเต็มกระจกทุกรุ่นใส่แล้วก็จะเต็มพื้นที่มากๆแล้วความโค้งแบบ 3D ตรงนี้นะครับเขาเขียนไว้ตรงหน้ากล่องว่า Big Curve 300 cc มันคือขอบโค้งที่มีอยู่รอบๆตัวกระจกกันรอยตัวนี้นะครับมีพื้นที่ทั้งหมด 300 cc ซึ่งมันมีพื้นที่เยอะครับมันทำให้ตัวกระจกเนี่ยเต็มขอบแล้วก็ขอบโค้ง 3D ทำให้มันเต็มพื้นที่แล้วก็ปกป้องตัวกระจกได้ดีมากๆไม่เช่นนั้นคุณจะเจอปัญหาว่าขอบเพเยอแล้วก็ขอบแตกขอบบินส่วนใหญ่กระจกกันรอยเนี่ยถ้าจะเริ่มเสียหายจะเริ่มจากตรงขอบเข้ามาแต่ตัว iFilm 3X Strong ตัวนี้นะครับขอบโค้ง 3D ของเขาเนี่ยมาแบบเต็มลงโค้งเต็มขอบมากๆตัวกระจกนะครับมีความแข็งแรงระดับ 9H และเขาออกแบบมาให้ติดตั้งง่ายหรือแม้กระทั่งการถอดกระจกออกจากหน้าจอโทรศัพท์ของเราก็ทำได้ง่ายด้วยนะครับด้วยการที่กระจกกันรอยตัวนี้นะครับของ iFilm นะครับเขาเลือกใช้กาวเป็น SED Anti-Static เป็นกาวชนิดพิเศษครับที่สามารถแปะได้ง่ายอย่างรวดเร็วนะครับคือเวลาคุณแปะกระจกลงไปบนหน้าจอ iPhone เนี่ยนะฮะเนื้อกาวเนี่ยนะฮะจะแนบลงไปกับตัวกระจกได้อย่างรวดเร็วมันทำให้คุณสามารถไล่ฟองอากาศได้โดยง่ายแล้วก็ติดตั้งได้อย่างรวดเร็วเสร็จแล้วเวลาคุณเลิกใช้กระจกนี้คุณลอกออกจากหน้าจอของคุณนะครับก็จะไม่ทิ้งคราบกาวเอาไว้ด้วยเพราะตัวคุณสมบัติของกาวเนี่ยมันเป็น anti-static ก็คือมันจะไม่มีการทิ้งคราบเหนียวคราบกาวตกหลงเหลือไว้บนหน้าจอของเราพอเราลอกตัวกระจกออกนะครับหน้าจอของเราจะใสกิ้งเลยเรียกว่าสะอาดสดใสไม่มีคราบกาวอยู่เลยถือว่าออกแบบได้ดีจริงๆอ่ะเรามาลองติดตั้งลงบนหน้าจอ iPhone ดูครับ ก่อนติดตั้งนะครับก็ทำการลอกฟิล์มหรือว่าลอกกระจกกันรอยของเดิมออกจากตัวเครื่องก่อนนะครับแล้วก็ใช้กระดาษเปียกที่เขาให้มาในเซ็ตนะครับทำการเช็ดทำความสะอาดหน้าจอให้เรียบร้อยถ้าหากมองดูแล้วนะครับยังมีเศษฝุ่นหรือยังมีเส้นใยเส้นขนอะไรอยู่บนหน้าจอก็เอาสติกเกอร์ที่เขาให้มานะมาทำการแท็บฝุ่นออกให้หมดหน้าจอสะอาดเรียบร้อยก็เอากระจกมาติดได้เลยนะฮะจะเห็นได้ว่าตัวกระจกเนี่ยนะฮะมันเต็มขอบมากๆมันทำให้เวลาเราเล็งหรือวางกระจกลงไปเนี่ยนะฮะเล็งได้ง่ายมากๆนะครับวางลงไปให้ตรงขอบแล้วก็ไล่จากด้านบนลงไปด้านล่างเลยนะครับจะเห็นได้เลยว่าตัวกาวเนี่ยนะฮะมันแนบสนิทลงไปกับหน้าจอได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ไล่ระดับไปจากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดสิ้นสุดทำให้การไล่ฟองอากาศเนี่ยทำได้ง่ายมากๆติดเสร็จเรียบร้อยนะครับฟิล์มของ iFilm เนี่ยเขาแถมฟิล์มด้านหลังเครื่องมาให้ด้วยนะครับคุณก็ทำความสะอาดด้านหลังเครื่องแล้วก็แปะฟิล์มด้านหลังลงไปด้วยเลย เสร็จเรียบร้อยครับคุณผู้ชมเป็นไงโอ้โหเห็นตอนติดไหมฮะผมบอกเลยนะกาว SED Anti Static ตัวนี้นะสุดยอดมากคือเราแปะลงไปเนี่ยนะฮะมันแนบลงไปบนหน้าจออย่างรวดเร็วแล้วฟองอากาศก็ไล่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนี่ยปื๊ดเดียวเราปาดปื๊ดเดียวเนี่ยนะฮะคือหายเลยไม่ต้องมานั่งไล่ฟองแบบขยี้ตรงมุมอะไรเงี้ยไม่ต้องเลยเป็นกาวที่ดีมากๆแล้วติดง่ายมากๆแล้วพอหลังจากติดไปแล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมเอากล้องนะครับใส่เลนส์ macro เลยนะถ่ายในระยะแบบว่าใกล้มากๆซูมแบบสุดๆให้คุณผู้ชมดูเลยว่าตัวกระจกกันรอยของ iFilm รุ่น 3X Strong ตัวนี้นะครับเขาทำมาเนี่ยเต็มขอบแล้วก็มีขอบโค้งลงขอบดีมากๆนะครับคือเขาวัดขนาดกระจกมาเนี่ยเป๊ะกับหน้าจอ iPhone มากๆเลยแปะลงไปแล้วเนี่ยนะฮะพอดูใกล้ๆเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันเต็มพื้นที่แบบสุดๆแล้วมันไม่ได้เป็นขอบหนาๆออกมาเพราะว่ามันโค้งแบบ 3D มันโค้งลงไปแนบกับตัวเฟรมเครื่องมันทำให้มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับกระจกหน้าจอ iPhone ของเราเลยนะครับแล้วเขาออกแบบดีมากนะคืออย่าง iPhone เนี่ยอย่างตัวเนี้ย15 Pro Max ใช่ไหมครับตัวเนี้ยด้านบนเนี่ยตรงขอบจอเนี่ยเขาจะมีร่องของลำโพงด้านนี้อยู่ใช่ไหมฮะตัวกระจกเองเนี่ยก็เว้นร่องลำโพงให้ด้วยนะคือไม่บังลำโพงเลยทำให้การใช้งานตัว iPhone เนี่ยตามปกติเลยเราเห็นเต็มขอบแบบนี้นะเดี๋ยวผมเอาเคสแบบหนาๆเลยนะเคสแบบที่เป็นเคสปกป้องการตกกันกระแทกเนี่ยนะฮะใส่ให้ดูเลยว่าไม่กินเคสเคสก็ไม่กินกระจกนะฮะไม่ดันกระจกคือออกแบบมาได้เป๊ะมากๆงานเนี้ยบงานละเอียดมากๆผมนับถือเลยฟิล์มยี่ห้อนี้ออกแบบดีจริงๆทำมาดีจริงๆต่อไปเรามาลองใช้งานดูครับนี่ผมลองเปิดเครื่องขึ้นมาดูลอง touch screen ดูเลยอันดับแรกโอ้โหคุณผู้ชม ทัชสกรีนนี่ลื่นมากๆ เป็นเรื่องแรกที่เราทดสอบเพราะอะไร เพราะว่าพอผมบอกคุณผู้ชมว่าตัวกระจกกันรอยนี้มีความหนา 0.5 มิลลิเมตร หลายคนกังวลทันทีว่าเอ๊ะจะมีผลต่อทัชสกรีนหรือเปล่า จะไหลลื่นไหมนี่ฮะผมพิสูจน์ให้ดูนะครับโอ้ไหลลื่นนะครับทำสั่งงานต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย นี่คือคุณสมบัติของกาว SED Anti-Static นะครับเขาจะช่วยให้ตัวกระจกเนี่ยแนบติดกับหน้าจอมากๆทำให้การส่งผ่านสัญญาณของการทัชสกรีนเนี่ยทำได้ดีนะครับไหลลื่นไม่มีปัญหาเลย แล้วตัวกระจกนะครับมีการเคลือบสารป้องกันรอยนิ้วมือด้วยนี่นะฮะถูไปถูมาเนี่ยตอนติดเสร็จใหม่ๆเนี่ยนะฮะถูไปถูมายังไงก็ไม่มีรอยโอ้โหคือไม่มีรอยนิ้วมือไม่มีรอยเปื้อนนิ้วมือเลยนะฮะเรียกว่าทำออกมาดีมากๆและในคุณสมบัติของกาว SED Anti-Static ตัวนี้ยังไม่จบแค่นี้เขายังมีคุณสมบัติหนึ่งที่ป้องกันเรื่องของไฟฟ้าสถิตด้วยใครที่เคยใช้กระจกกันรอยแปะหน้าจอโทรศัพท์ของคุณคุณจะรู้ดีว่าแปะไปสักพักหนึ่งมันจะมีไฟฟ้าสถิตซึ่งมันจะทำให้ฝุ่นเนี่ยไปเกาะตรงขอบกระจกรอบๆตัวเครื่องเราครับนานๆถอดเคสออกมาทีนะบางทีเคสบังอยู่มองไม่เห็นใช่ไหมฮะนานๆถอดเคสออกมาทีโอ้โหฝุ่นไปสุมกันอยู่ตรงนั้นน่ะมันเหมือนมีอะไรดูดติดอยู่ตรงนั้นเลยนี่คืออีกหนึ่งคุณสมบัติครับของกาวตัวนี้ครับ SED Anti-Static ไม่สะสมฝุ่นเพราะว่าไม่สร้างไฟฟ้าสถิตให้เกิดขึ้นตรงบริเวณขอบกระจกกันรอยหน้าจอนี่เจ๋งไหม แล้วความใสของกระจกคุณก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าตัวกระจกของ iFilm รุ่น 3X Strong ตัวนี้นะครับเขามีคุณสมบัติ HD Clear ก็คือเนื้อกระจกเนี่ยมันเรียบเนียนแล้วมันก็ใสมากๆมันทำให้การมองบนหน้าจอเนี่ยนะครับยังคงคมชัดนะฮะแล้วก็สีสันสดใสสีไม่เพี้ยนไม่มีการ drop ของแสงคือใช้งานได้ดีมากๆเพราะว่าเนื้อกระจกมันมีความใสมากๆต่อไปเป็นการทดสอบความแข็งแกร่งของกระจกกันรอย iFilm รุ่น 3X Strong นะครับที่บอกว่าแข็งแกร่งกว่ากระจกกันรอยทั่วไปถึง 3 เท่ามันต้องเจอแบบนี้นี่บล็อกถอดล้อแบบนี้เลยแล้วก็ฟาดลงไปเลยแบบนี้ นี่โอ้ยโต๊ะบุบเลยคุณผู้ชมโอ้โห ขนาดโต๊ะมายังบุบอ่ะ แม่เป็นไงคุณผู้ชมหลายคนเนี่ยหวังละสิแอบหวังในใจว่าพี่หลามมันจะวู่วามฟาดลงไปทั้งที่กระจกอยู่บนตัว iPhone แบบนี้โทษนะฮะถ้าฟาดไปด้วยน้ำหนักเมื่อกี้นี้เนี่ยนะฮะกระจกอาจจะยังอยู่นะครับแต่ตัวเครื่องนี่แตกแน่นอนหน้าจอหน้าเจอนี่แหกแน่นอนเวลาเขาทดสอบกระจกเนี่ยเขาก็ทดสอบที่ตัวกระจกครับเขาไม่เอาเครื่องมาฟาดแบบนี้หรอกนะฮะนี่เราเอาทดสอบให้ดูนี่เรามีกระจกเปล่าๆแบบนี้อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะฮะว่าเวลาเขารีวิวฟิล์มกระจกกันรอยเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะทำยังไงเอาค้อนอันใหญ่ๆมาเลยแบบนี้ใช่ไหมฮะแล้วเวลาเคาะเคาะไงเคาะเบาๆเคาะแค่นี้ เคาะแค่นี้มันก็ไม่เป็นไรหรอกครับนี่เป็นกระจกยี่ห้ออื่นนะที่เราถอดออกจากหน้าจอที่เราเปลี่ยนเมื่อสักครู่นี้ถ้าเคาะแบบนี้ยังไงมันก็ไม่เป็นไรครับต่อให้คุณเอาค้อนใหญ่เท่าบ้านมาเคาะแต่เคาะเบาๆแบบนี้มันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคุณเคาะแรงๆนะฮะเคาะแรงๆเลยคือจะทดสอบก็ต้องทดสอบแรงๆแบบนี้ครับ นี่อย่างเงี้ยถ้าเป็นกระจกกันรอยทั่วไปแตกแน่นอนเคาะแบบนี้ไม่ว่ากระจกไหนก็แตกเหมือนกันเวลาเราจะทดสอบความแข็งแรงของกระจกเราก็จะตีลงไปแล้วเราจะเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆตีเบาๆใครก็ตีได้อ่ะผมเอากระจก iFilm รุ่นนี้มาแกะแผ่นด้านหลังออกด้วยนะฮะเดี๋ยวจะหาว่ามีอะไร backup อยู่นะครับแกะออกเลยแบบนี้ใหม่ๆเลยนี่ของใหม่ วางลงไปบนพื้นโต๊ะแบบนี้ครับ ปึ๊บ แล้วผมก็จะใช้บล็อกถอดล้ออันนี้นะครับทดสอบการเคาะโดยเริ่มจากเบาๆแล้วเพิ่มน้ำหนักขึ้นเรื่อยๆคุณผู้ชมดูนะครับ ดูนะครับ ฟังเสียงนะครับมันจะดังขึ้นเรื่อยๆผมจะยกสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ สูงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆ ยังอยู่นะครับยังไม่สะดุ้งสะเทือน กล้องคุมมุมแคบเห็นอยู่เนาะ ไม่สะดุ้งสะเทือนนะครับแรงขึ้น แรงขึ้นอีก แรงขึ้นอีก เพิ่มความแรงไปจนถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วนะครับถือว่าความแข็งแกร่งทนทานเนี่ยดีมากๆเลยเห็นไหมฮะโอ้โห สุดยอดนะ 3X Strong ของเขา strong จริงๆถ้าเป็นกระจกอื่นแตกไปแล้วนอกจากทนแรงกระแทกนะครับซึ่งถ้าเดี๋ยวเราเอาอันที่ใส่ในเครื่องแล้วเนี่ยเดี๋ยวลองตกกระแทกระยะสั้นๆให้ดูนะฮะชีวิตจริงเนี่ยเราคงไม่ได้ไปตั้งใจตกระดับ 1.5 เมตรหรอกนะฮะแต่ว่ามันอาจจะเผลอหล่นในระยะที่เราแบบพยายามจะเซฟแล้วแต่มันก็หล่นอะไรเงี้ยแล้วเราให้ดูว่ามันทนทานแค่ไหนแต่นอกจากกันแรงกระแทกได้นะครับเขายังกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีด้วยนี่ผมมีวัสดุมามากมายหลายชนิดกรรไกรฟุตเหล็กไขควงนี่ดูมือผมดูมือผมมีกุญแจด้วยนี่สมมติเราใส่ ลงไปในกระเป๋ากางเกงแล้วก็ขูดขีดบนหน้าจอนี่เอากุญแจถูลงไป นี่ถู ถูอย่างนี้ครับ ได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงจิ้มลงไปไหม ได้ยินเสียงจิ้มไหม ได้ยินนะ อันนี้คือตั้งใจถูเลยนะแรงๆเลยนะไม่เป็นรอยเรียบสนิท เอาไขควงแข็งๆจิ้มถู ถูขยี้ขยี้ ขยี้ ไม่เป็นไรนะฮะฟุตเหล็กฟุตเหล็กฟุตเหล็กมาเอาด้านแหลมด้วยเอาด้านแหลมเลยเอาด้านแหลมแหลมเหลี่ยมเหลี่ยมงี้เลยขูดลงไปนี่ถูลงไป ถูลงไป ถูลงไปขยี้ลงไปทำมุมแบบนี้เลยขยี้ลงไป กันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีนะฮะกันไกลไหมกันไกลหรือจะเอาทั้งหมดนี้ลงไปพร้อมกัน <laughs> ทำให้มันดูคึกคักไปงั้นแหละนะฮะจริงๆไม่ได้ลงแล้วฮะนะฮะกันนี่ขูดลงไปเนี่ยขูดอย่างเงี้ย โอ้โหสบายคุณผู้ชม ความแข็งแกร่งระดับ 9H บวกกับความหนาที่เขาทำมา 0.5 มิลลิเมตรนะครับทำให้กระจกกันรอยของ iFilm 3X Strong ตัวนี้แข็งแกร่งมากๆครับพิสูจน์ให้ดูแล้ว ยกขึ้นมาให้ดูนะครับว่าหลังจากเราทารุณกรรมเจ้าตัวกระจกกันรอยแล้วนะฮะแกะออกมาจากพื้นโต๊ะไม่มีรอยไม่มีรอยกระแทกไม่มีร่องรอยมีแต่รอยเลอะมือเนี่ยนะฮะเลอะมือที่อยู่นะที่เราเอามือจับลงไปกระจกยังใสอยู่เลยเป็นไงสุดยอดไหมทดสอบการตกให้ดูแบบเบาๆนะครับอันนี้คือแปะเข้าไปที่ 15 Pro Max เรียบร้อยนะครับลองตกให้ดูระยะนี้นะครับตก เสียงดังสนั่นเลย สวยใสไม่มีรอย นี่ <laughs> เป็นไงโอ้โหตกแรงมากเมื่อกี้นี้แล้วเอาหน้าลงเต็มๆเลยนะโอ้โหสุดยอดไหมทนจริงๆครับ เป็นไงครับ iFilm รุ่น 3X Strong แข็งแกร่งขนาดนี้อยากรู้ราคาหรือยังนี่ราคาของเขานะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone รุ่นไหนส่วนใหญ่เขาจะตั้งราคาขึ้นมาใกล้ๆกันหมดเลยนะครับเป็นราคากลางเลยนั่นก็คือราคา399 บาทคุณเข้าไปในหน้าสั่งซื้อตามแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆบางช่วงเวลาอาจจะได้ถูกกว่านี้หรือสำหรับ iPhone บางรุ่นนะครับก็อาจจะมีราคาหย่อนลงมาเล็กน้อยเหลือ349 บาทประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะรุ่นไหนเนี่ยเขาจะตั้งราคากลางๆเอาไว้เลยคือ399 บาทแล้วในกล่องเนี่ยนะครับให้ฟิล์มแปะด้านหลังเครื่องมาให้ด้วยแถมยังมีรับประกันอีก90 วันนี่เป็นไงสุดยอดไหมหาซื้อได้ตามแพลตฟอร์มออนไลน์ดังต่อไปนี้ หาซื้อได้ตามแพลตฟอร์มออนไลน์ Shopee Mall iFilm Store LazMall iFilm TikTok Shop iFilm Official iFilm รุ่น 3X Strong กระจกนิรภัยที่แข็งแกร่งกว่ากระจกทั่วไปถึง 3 เท่าคุณภาพดีติดตั้งง่ายไม่ทิ้งคราบกาวราคาสบายกระเป๋าไปหาซื้อกันได้เลยครับหรือจะคลิกที่ตะกร้ามุมจอนี้ก็ได้